กินอะไรคะรอบดึก กินมะม่วงค่ะ เปรี้ยวไหม ไหนไหนทำตาเปรี้ยวดิ อิมบุญไหนดูดูดูให้แม่ดูหน่อยทำตาเปรี้ยวยังไง ไหนเขาฟากตาเปรี้ยว ไหนพี่เอมตาเปรี้ยว
ที่แบบเหมือนทุกคนนะ
โอ้ยอิมบุญก็กินเก่ง ใครเอามาให้ลูกข้าวหอมหมดจานเลย
ใช่
มะม่วงกินมะม่วงรอบดึก4 ทุ่ม5 ทุ่ม
ไว้ของนี่
ตอนนี้เราก็อยู่รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเปียว
เซอร์อเล็กเปียว
เซอร์อเล็กเปียวนะคะ ก็จะรกๆหน่อยนะคะ คือเราเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นตัวตนของตัวเองค่ะ เราก็จะแบบไม่แอป
อาหารพื้นบ้านนะคะ
ไม่แอปนะคะ กินที่นอนกินบนที่นอนค่ะ
เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ใช่อาหารพื้นบ้าน
แต่ละคนก็เป็นเด็กติดจอนะคะ อันนี้พี่ใหญ่สุด พี่อะไรนะ
เรียกข้าวหอม
พี่ข้าวหอม
ลูกหลงมา
ลูกหลง
ใช่สวยนะสวยไหม
อันนี้น้อง
เกือบจะไปเอาออก
ข้าวฟ่าง
แม่ตั้งใจ อันนี้น้องอะไร ไหน คนสวย ไหนน้องอะไรนี่
คนสวยคนหล่อ
น้อง น้องอิมอูน อันนี้อะไรลูกหลงหรือว่าตั้งใจ
ลูกหลง
ลูกหลง
ลูกหลงดีละจะได้สวยๆเหมือนม้า
อันนี้พี่อิมเอมลูกอะไร
ตั้งใจ
โอ้ลูกตั้งใจ อิมบุญดูอะไรอิมบุญน่ะไหนทำตาเปรี้ยวดิทำตาเปรี้ยว
ใครขี้อ่ะ
แต่ละคนมีจอเป็นของตัวเอง กินมะม่วงรอบดึกกี่ทุ่มแล้วนี่ กี่ทุ่มพี่ข้าวหอม
4 ทุ่ม 18แล้ว
อันนี้พี่ข้าวหอมคนสวยนะ พี่ข้าวหอมดูมิสแกน
สกลเฮ้ยไม่ไปถึงขนาดนะ
พี่เขาแอบฟันหล่ออยู่นะอยู่ก็แอบฟันหล่อ
ไม่ได้หล่อ
อันนี้มิสแกนสกลนครเหรอคะ
ตายแล้วค่ะ
ค่ะ
ไหนอิมอุ่นฟันหล่อไหม
อันนี้คนลำขาลำเก่ง
โอ้คนลำเก่ง อิมอุ่นล่ะคะ คนร้องไห้เก่ง
สวยแค่
เปรี้ยวไหมคะสวย
ขอ
จ้า
ตาเปรี้ยวค่ะ
ขอนิดนึง
ให้น้องกินเถอะลูก เห็นไหมนี่ไงน้องแบ่งปันนี่
แม่ อันนี้พี่โอมนะนั่นนะ
เอา <laughs>
อันนี้พี่โอม
โอ้น้องจะอ้วกเลย
โอ้ไอใส่เลย
อ่า
คัดไลน์